เอาละครับ อย่างที่เพื่อนๆหลายคนได้เห็นกันไปว่าการเสริมทัพของสโมสรลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้อาจจะไม่ได้ดูหวือหวาเหมือนกับสโมสรคู่แข่งภายในลีกทีมอื่นๆนะครับที่พวกเขาเนี่ยได้เทงบประมาณเสริมทัพกันอย่างน่าสนใจเพื่อเป้าหมายเดียวครับนั่นก็คือการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้แต่อย่างไรก็ตามครับเพื่อนๆถ้าหากเรามองกันตามความเป็นจริงภาพรวมภายในสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับพอเนื่องจากทางหงแดงของพวกเราเนี่ยดูเหมือนจะประสบความสำเร็จในการขยายสัญญานักเตะตัวหลักภายในทีมออกไปซึ่งในตอนนี้มีถึงสี่รายชื่อด้วยกันครับที่ได้ขยายสัญญาอย่างเป็นทางการแล้วไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ ฟาบินโย อลิสันเบรเกอร์และก็รวมถึงทางด้านของเวอร์จิล ฟานไดค์ครับและว่ากันว่ามีอีกหนึ่งคนครับที่รอประกาศอย่างเป็นทางการนั่นก็คือในรายของจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมแต่อย่างไรก็ตามห้ารายชื่อทั้งหมดไม่ใช่มีเพียงแค่นี้ครับที่ลิเวอร์พูลนั้นจะขยายสัญญาออกไปแต่มีหนึ่งผู้เล่นครับที่ทางลิเวอร์พูลนั้นตั้งใจจะต่อสัญญาออกไปและการเสนอค่าเหนื่อยในครั้งนี้ก็จะสูงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรและคนที่เรากำลังหมายถึงอยู่นั้นก็คือโมฮาเหม็ด ซาลาห์ครับ เชื่อได้เลยครับว่าไม่มีแฟนบอลลิเวอร์พูลคนไหนจะมองว่าการขยายสัญญากับโมฮาเหม็ด ซาลาห์ในวัย ยี่สิบเก้า ปีจะเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำและลงทุนเป็นอย่างยิ่งเพราะนี่ครับถือเป็นหัวใจในแนวรุกแล้วก็ซุปเปอร์สตาร์ของทีมแถมยังดูเหมือนจะเป็นคนเดียวครับที่มีฟอร์มคงเส้นคงวามากที่สุดในเรื่องการยิงประตูตลอด ห้า ฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งมันก็ดูเหมือนจะประจวบเหมาะกันในซัมเมอร์นี้ครับที่ทางลิเวอร์พูลนั้นมีนโยบายจะขยายสัญญานักเตะตัวหลักออกไปและกลุ่มนักเตะที่ได้รับสัญญาไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือนักเตะที่อยู่ในกลุ่มอายุยังไม่ถึง สามสิบ ปีซึ่งทางสโมสรได้มองครับว่านี่จะเป็นอนาคตของทีมในระยะยาวและพอได้ต่อสัญญานักเตะกลุ่มแรกออกไปกลุ่มต่อมาครับก็เป็นกลุ่มนักเตะที่มีวัย สามสิบ ปีขึ้นไปและเป็นนักเตะซีเนียร์ของทีมที่เป็นตัวหลักซึ่งในลิสต์นี้ก็มีในรายของฟานไดค์แล้วก็เฮนเดอร์สันแต่อย่างไรก็ตามครับไม่ใช่เพียงแค่นี้ที่ทางหงแดงนั้นต้องการขยายสัญญาออกไปเพราะหนึ่งในผู้เล่นที่มีข่าวมากที่สุดในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือทางด้านของโมฮาเหม็ด ซาลาห์ดาวยิงของทีมที่เหลือสัญญาภายในทีมแอนฟิลด์เนี่ยอีกสองปีเท่านั้นแน่นอนครับว่าทางสโมสรโดยกลุ่มบริหาร เอฟ เอส จี เนี่ยไม่ยอมปล่อยให้ทางด้านซาลาห์เหลือสัญญาแค่เพียงปีเดียวแน่นอนและพวกเขาก็น่าจะทำทุกอย่างครับเพื่อที่จะต่อสัญญาซาลาห์ออกไปซึ่งในณปัจจุบันครับคนที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลก็คือในรายของเวอร์จิล ฟานไดค์ที่เขานั้นจะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ฐานะของโมซาลาห์ที่ยังไม่ได้มีการต่อสัญญาเขานั้นรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งก็เป็นที่เข้าใจกันได้ดีครับว่าเมื่อมีการขยายสัญญานักเตะออกไปสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นก็คือฐานะของนักเตะจะกลายเป็นผู้เล่นที่มีค่าเหนื่อยสูงที่สุดในสโมสรแต่อย่างไรก็ตามจากการเปิดเผยจากหลายสื่อในประเทศอังกฤษลิเวอร์พูลน่าจะยอมจ่ายค่าเหนื่อยสูงที่สุดเพื่อที่จะเป็นการขยายสัญญากับโมซาลาห์ อีกทั้งหนึ่งในความเป็นไปได้ที่จะขยายสัญญากับซาลาห์ในเร็วๆนี้ครับก็เป็นเพราะหลังเกมที่ทางลิเวอร์พูลนั้นบุกไปถล่มนอริชซิตี้ถึงแคโรโรสได้ศูนย์ประตูต่อสามเอเย่นส่วนตัวของซาลาห์ครับก็ได้ออกมาโพสต์ทวิตข้อความว่าผมหวังว่าพวกเขาจะดูอยู่นะมันทำให้หลายคนนั้นต่างตีความและเข้าใจกันได้ว่านี่น่าจะเป็นเพราะทางเอเย่นต้องการส่งสัญญาไปยังบอร์ดบริหารของทางลิเวอร์พูลให้พยายามที่จะต่อสัญญานักเตะในการดูแลของเขาออกไปเหมือนกับผู้เล่นคนอื่นๆที่ได้รับสัญญาใหม่ไปก่อนหน้านี้นั่นเองแหละครับ สำหรับวันนี้ครับ Liverpool Today ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Liverpool Today กันด้วยนะครับสวัสดีครับ